เจลีกกันหน่อย
อ่า
ไปคุยเรื่องของกวินกันหน่อย
ใช่นะครับมาสองเกมแล้วใช่ไหม
พรุ่งนี้จะได้ลงไหมพี่ตัง
ผมว่าไม่
ไม่นะ
ไม่แล้วเพราะว่าเราพูดกันตามตรงก็คือฟุตบอลผมว่าเป็นฟุตบอลระบบลีกเนี่ย
อืม
คือทีมน่าจะเซต ผู้รักษาประตูที่เล่นมือหนึ่ง
อืม
ในลีกแล้วก็คือ
อืม ซูเกโนะ
ซูเกโนะนะครับ
แล้วดีอ่ะ
แล้วดี <laughs> ครับ
คืองงมากคือซูเกโนะเนี่ยมาอยู่กับทีมในฤดูกาล 2018
ไปดูสถิติแล้วผมอะ
ลงนัดเดียว
2018
ลงในเจลีกนัดเดียว
ลงในเจลีกนัดเดียว 2019 ลงในเจลีก1นัดก็คือตั้งแต่ซูเกโนะมาเล่นให้กับซัปโปโรเนี่ย
อ่า อ่า
ไม่นับฤดูกาล 2020 เนี่ย
อ่า
2 ปี
อ่า
ลงในลีกไป 2 นัดซึ่งจริงๆเรารู้อยู่แล้วเพราะว่าด้วยอายุของเขาเนี่ย
อายุเยอะแล้ว
ทีมซื้อมาเพื่อที่จะเป็นตัวสำรองของกูซังยุน
อ่าอ่าใช่ อ่าอ่า
ขณะที่กูซังยุนเนี่ยตอนนี้ย้ายไปแล้ว
อ่าอ่า
นะครับเราก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดลีกกลับมาเนี่ย
อืมอืม
การที่เขาดึงกวินมาก่อนที่กูซังยุนจะย้ายเนี่ย
อ่า
จะมีโอกาสลุ้นเป็นเบอร์หนึ่งไหมแต่ปรากฏว่าพอผ่านเกมเจลีก2 เกมนะครับ
อ่า อ่าอ่า อ่า
มิชาเปโตรวิชก็เลือกใช้ซูเกโนะ
อ่า แล้วดีเฉยเลยคือเนี่ยมันดีจนแฟนบอลตั้งคำถามว่า
ครับผม
ทำไมไม่ใช้ก่อนกูซองยุน
ที่ผ่านมา เออ
แต่ผมเรียนอีกครั้งว่า
ครับผม
ทำไมซัปโปโรไม่ใช้กูซังยุนเฮ้ยไม่ใช้ซูเกโนะ
เพราะว่า
เพราะซังยุนนี่คือ MVP ของทีมตอนฤดูกาลที่ขึ้นชั้นใหม่ๆนะ
เข้าใจ
และอีกอย่างเนี่ย
อ่าฮะ
เขาอยู่กับทีมมานานแล้วด้วยการที่ สูง
ครับ
แล้วก็อีกอย่างมีช็อตเซฟมหัศจรรย์เยอะ
ครับ
แล้วผมมองว่าซูกิโนะยังไม่ได้ปล่อยของให้เปโตรวิชเห็นเลย ตั้งแต่เขามาอยู่อ่ะ
คือจริงๆแล้วด้วยถ้าเกิดเราพูดกันแบบเอาแบบเป็น fact ที่เกี่ยวกับร่างกายแล้วกันนะ
อ่ะ
ซูเกโนะเนี่ยอายุ36ใช่ไหม
ใช่
ส่วนสูงเนี่ยน่าจะ179
ก็น้อยกว่าตองกวินอ่ะ
ไม่ถึง180นะครับคือเป็นถ้าเกิดเราพูดกับผู้รักษาประตูในญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าตัวเล็ก
ใช่ อืม โหเล็กมาก
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทีมจากเจลีกญี่ปุ่นเนี่ยก็เลือกใช้ผู้รักษาประตูที่
อืม
190อ่ะ
อืม
ใช่ไหมอย่างกุชยุนก็190เท่าไหร่
ใช่ 190กว่า
แล้วก็มีของประตูเกาหลีของคาชิมะแอตเลอร์อีกอ่ะ
ก็สูงเหมือนกัน
ใช่
คือทำให้โอกาสของเขาเนี่ยดูดิยืนคู่กันเนี่ย
<laughs> คือคนละไซส์เลยอะ
ยังไม่ถึงหูเขาเลยเนี่ยแต่ไปไปมาเนี่ย
ใช่ ครับ
เล่นดีกว่าซองยุนอีก
เล่น
ถ้าดูซัปโปโรตั้งแต่กลับมาครั้งเนี้ย
ครับผม
แนวรับมันแลดูอุ่นใจขึ้นเยอะเลยนะ
ดูมีการสื่อสารกันได้ดีขึ้น
ใช่แล้วลูกกับเท้าเนี่ยปกติตอนเป็นซังยุนเนี่ย
ครับผม
เสียวทุกดอก
ออกบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เตะให้เขายิงประตูบ้างแต่ซูกิโนะเนี่ยชัวร์มากและคือไม่แปลกใจเลยที่พี่ตองกวินจะเป็นสำรอง
ครับ ใช่ ครับผม
เกมล่าสุดเจอคาชิมะแอตเลอร์พี่ตาม
ครับ
เซฟไป18ครั้งใช่ไหม
คือจริงๆมันก็ไม่มีโอกาสขนาดนั้นแต่ว่ามันมีจังหวะที่เป็น super save จริงๆหลายครั้งมากที่แบบโอกาสที่แบบ
เหรอ อ่า
อย่างเช่นมันมีช่วงท้ายเกมนาทีที่90อ่ะ
อืม
พวกเตะมุมมาหม่งอ่ะแล้วเจ้าตัวยืนอยู่แบบ ตรงนั้นพอดีหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มียิงเสาแรกเขาปัดอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ อืม
ถือว่ายืนตำแหน่งในเกมที่เจอกับคาชิมะเป็นการชนะในรอบ
19 ปี
19 ปี
โอ้โห
นะครับซึ่งทำให้พอ2นัดเป็นแบบนั้นจริงๆ
อืม
ไม่ต้อง2นัดหรอก
อืม
จริงๆการกลับมาเล่นแล้วก็การที่โค้ชเนี่ยเลือกผู้รักษาประตู
อืม
ลงเล่นในลีกเนี่ย
อืม
มันก็บ่งบอก อะไรได้แล้วแต่ว่าเราจะมาวิเคราะห์กันต่อว่าโอกาสของกวินเนี่ยมันแย่ขนาดนั้นเหรอก็คงไม่
ผมมองว่าในปีนี้
ครับ
แฟนบอลไทยเนี่ย ผมมองว่าจะได้เห็นกวินแค่ฟุตบอลถ้วย
ใช่
ถ้าเกิดซูกิโนะไม่เจ็บ
เพราะว่าฟุตบอลเจลีก เตะครบใช่ไหม
แต่ครบ
คือเตะแบบว่าเอาหมดก็จริงแต่ว่าก็เตะครบ
ใช่ ถูกต้องแล้วก็บอลถ้วยเนี่ยจะมีการลดโปรแกรมลดสไตล์ ลดการลดรอบต่างๆแต่ก็ยังมีให้เล่นหมดแหละแต่อาจจะไม่ได้เท่ากับฤดูกาลปกติเท่านั้นเอง
อ่า ครับผม อ่า
ได้เล่น แล้วผมมองว่าโอกาสเนี่ย
อ่าฮะ
กวินมาซัปโปโรครั้งเนี้ยผมมองว่าปีหน้า จะได้เต็มๆ เพราะว่าผมว่าซูกิโนะเขาจะอยู่แค่ปีนี้ปีเดียวแล้วเขาจะแบบ retire ตัวเองอะ
อ่าเพราะว่า
ถ้าเกิดจะได้เห็นเต็มๆแล้วคือซัปโปโรน่าจะซื้อขาดจากโอเอสลูเวนอะ
ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดจะได้ลงเล่นเจลีกต่อ
ใช่ผมมองว่าปีหน้า
ซัปโปโรต้องมี contract
ใช่
โดยที่ไม่ยืมแล้ว
ถูกต้อง
ก็คือซื้อตัวมาเลย นะครับ
ผมว่าปีนี้เขาเหมือนให้เอากวินมาลองก่อน
ครับ
มาลองอะไรต่างๆแล้วปีหน้าค่อยว่ากันอีกที
อ่าฮะ
แต่ผมว่าเขาเอามาลองครั้งนี้เขาก็มีเป้าหมายแล้วที่จะซื้ออะ
ครับ
แต่พี่ตองต้องแบบเต็มที่จริงๆนะต้องแบบว่าโชว์ผลงานให้เห็นนะแต่เดี๋ยวดูฟุตบอลถ้วยก่อนว่า
อ่า ครับ
ลงไปแล้วดีหรือเปล่าคือซูเกโนะเนี่ยก็เริ่มจากบอลถ้วยนะแต่บอลถ้วยของซูเกโนะก็ไม่ได้ดีนะ
ใช่ ครับ ใช่
ก็โดนหมด
คือแต่ว่าผมว่าการที่กวินลงบอลถ้วยอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของการที่จะโชว์ฟอร์มเพราะว่าทีมญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเล่นบอลถ้วยเนี่ยไม่ได้ใช้ตัวเต็มเลย
นะ แต่ได้เห็นเซฟแน่เพราะว่ากองหลังนี่ดาวรุ่งหมดเลย
เออ เข้าใจไหมหมายความว่าคุณภาพทีมเนี่ยมันคน
คนละเกรดเลยอะ
ละเกรดจากทีมที่เล่นเจลีกเลยอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมเราไปแข่งกันอ่ะ
โอ้โห คือเหนื่อยตรงที่กองหลังซัปโปโรชุดใหญ่ยังเหนื่อยใช่ไหม
<laughs>
นี่ชุดเล็กนี่เหนื่อยกว่า
ครับ
จะได้เห็นเขาเซฟเยอะแน่ในบอลถ้วย
อ่า
อาจจะเซฟพลวัน
แต่กวินเนี่ยจะได้ลงเล่นในฤดูกาลนี้แน่นอนผมมั่นใจ
ได้เล่นได้เล่นได้เล่น
ในฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยแต่ว่าฟุตบอลลีกเนี่ย ต้องคือชั่วโมงเนี้ย ต้องเป็นซูกิโนะต้องยอมรับอย่างนั้น
ก็เราพูดตามความเป็นจริงอ่ะ
ใช่
เพราะว่าเขาดีจริง
ครับผม
ก็รอลุ้นอ่ะรอลุ้นไม่ก็ลุ้นให้ซูกิโนะเจ็บด้วยร่างกาย36แล้วอาจจะมีเจ็บแบบ
อ่า ครับ แล้วก็ด้วยโปรแกรมที่มันแบบ
หนักจัด
เตะแบบเสาร์อาทิตย์พุธเสาร์อาทิตย์พุธอะไรเงี้ยนะครับผม
ที ก็รอดูแต่ผมมองว่าโอกาสมันยังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
ครับ
ซูกิโนะไม่ใช่ประตูดาวรุ่งที่ขึ้นมา24 25นี่เขา 36เขาพร้อมจะ
อ่า
retire ตัวเองเขาก็บอกอยู่
ใช่จริงๆถ้าไปดูสถิติของซูกิโนะเนี่ยเขาเว้นระยะจากการที่ลงเล่น
เป็นตัวจริง
เกมแบบติดๆกันมานานมากก็อย่างที่บอกไปก็คือ2018เจลีก1นัด2019เจลีก1นัด
ถูกต้อง ใช่
แล้วก็มาเพิ่งปีนี้แหละที่2นัดติดกัน
แล้วก่อนหน้านั้นก็อยู่ J2 นะ
ใช่
ที่เขาเล่นเต็มๆก็คือกับคาชิวะเรโซ
นานแล้ว
นานมาก
ครับ
ก็ซูกิโนะอ่ะ เป็นผู้รักษาประตูตอนที่โยโกฮาม่า FC เล่นเจลีก
ครับ
เมื่อ13ปีที่แล้ว
13 ปีเหรอ
ตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่
อ่า
23กลับมา13ปีเนี่ย
ครับผม
เขา ลงเล่นให้กับซัปโปโรเจอกับโยโกฮาม่า FC อ่ะ
ที่ขึ้นมาเจลีกแล้ว
ที่ขึ้นมาคือมันแบบครบรอบจริงๆแล้วมันแสดงให้เห็นว่า คือเขาเก๋ามากในวงการฟุตบอลญี่ปุ่นอ่ะ
ครับ
13 ปีแล้วอยู่กับโยโกฮาม่า FC
อ่า
จน13 ปีนี้โยโกฮาม่า FC ขึ้นมา
ครับ
เขายังเล่นฟุตบอลอยู่
ใช่
ใช่ไหม
นะครับผมอ่ะ